เนี่ยพวกเรามาร่วม
บิณฑบาตมานี่ เยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
ได้เยอะเหมือนกันนะ
สายบินสายการเคหะ แล้วก็พระก็ไปในเมืองด้วยไง
อ๋อ เอาไปหลายสาย
สาย
ไปในเมืองนี่ยังไงไปรถ
ไม่ทราบเลยพระในศูนย์แหละ
อ๋อ
รถแหละต้องไปจอดที่
ใช่ใช่ใช่ แล้วส่วนหนึ่งญาติโยมเอามาถวายตอนเที่ยง
ค่ะ มีเวรไงเพราะเราวันอังคาร
อ๋อ อ๋อเป็นเวรเหรอ
เพราะว่างั้นถ้าอย่างนี้นะ มันก็มาชนกันเนาะ
อ๋อ อ๋อเข้าเวรกัน ชุดคุณแม่ในเวรวันไหน
ของอาจารย์ถาพรใช่ไหม ด้วยกันวันอังคาร
ชุด อ๋ออ๋อ
วันนี้แหละ
ชุดวันเดียวกัน
ชุดวันเดียวกัน
อ๋อ
กลุ่มด้วยกัน
วันนี้วันอังคาร
ค่ะ
วันอังคาร
วันนี้วันอังคาร
ครับครับครับ เดือนหนึ่งกี่ครั้งครับเป็นเวรแบบนี้
ทุกวันอังคาร
อ๋อเฉพาะวันอังคารอ๋อวันอังคาร
ทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคารแสดงว่าเดือนก็สี่ครั้ง
แล้วแต่ใครจะมา
อ๋อครับผม
แต่บางทีเราก็ไม่ได้มา
อ๋อ
ทำอันนี้ลง YouTube เลย
เดี๋ยวใคร
ครับ
กราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ โดยพร้อมเพรียงกันค่ะกราบ กราบ กราบ มาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้สะอาดและบริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ สัปปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่า ให้ฐานะทั้ง5ประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะ5ประการนั้นด้วย ท่านคณบดีทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับตัวแทนกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประจำวันอังคาร กัลยาณมิตรนิสารัตน์ ธัญปกรณ์สิริ กัลยาณมิตรสรัญญาธัญปกรณ์สิริ กัลยาณมิตรประภาวันริ้วเกษมสาร กัลยาณมิตรบุญธรรม ภาพรบัวทองและญาติมิตรขอเรียนเชิญค่ะ
ดี
หันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมร ผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเมตังโลกัสสา ติ หุงสหสมภิเทมิตสะพุทันตังขีเมขลังอุทิตโกรัสเสนมารัง อานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตาสัพพราติ โกรัมปนะระวะกมัคขมัตถยะสังขันติสุทัตตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ราคิริงขชวรังอติมาตภูตัง วากิจากามสนีวสุธารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุทิตาคคมติอาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิติปิสังอัตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานาคาทมุทรังอิวะกะพินิยาจินจายตัวตวจนะชนะตายมาเชสันเตนะโสววิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวะทะเกตุงวาตาทิโลติกมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิ มหิติงปุเตนะเถระภุชเกนะธรรมะปยันโตอิตุปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขา ทิติภุชเกนะสุทาคหาทาพระมังวิสุทธิจุติมิทิปตาภิกานังญาณกะเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตัน อิตวานาเนกวิวิธานิจุปาทวานิ สุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตว เตปทาขินาปทาขินานิกตวานลปันตเตปทาขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
ขออาราธนา บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลายทั้งปวง บุญบารมีของมหาปูชนียาจารย์ บุญบารมีของคณะพระสงฆ์ที่ทำมาแล้วด้วยดีมาโดยตลอด รวมทั้งบุญบารมีของท่านทานบดีทุกท่าน ที่สั่งสมมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน ขอบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น จงมาประมวลรวมกันเข้า เป็นตบะเป็นเดชะ เป็นภาลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ทุกๆท่าน จงเป็นผู้ที่มีแต่ความสุข ปราศจากซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ มีอายุขัยที่ยืนยาวนาน ได้สร้างบุญสร้างบารมี ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์ไปตลอดรอดฝั่ง ให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย จะเดินทางไปไหนใกล้ไกล ให้ปลอดภัย ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่ง และเป็นผู้ที่นำความสว่างไสวไปทุกๆที่ จะประกอบธุรกิจการงานสิ่งประการใด ที่เป็นสัมมาอาชีพ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญสร้างบารมี ให้มีสมบัติจักรพรรดิจักรไม่พร่อง เอาไว้สร้างบุญสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น อันหนึ่ง เมื่อถึงคราวประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างง่ายๆ บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ